เป็นวันที่สำคัญ เพราะว่า เป็นวันที่เรา ระลึกถึง สังคมเราได้ให้กำเนิดโดยคุณพ่อคุณแม่ได้ให้กำเนิด คนที่มีคุณค่าของบ้านเมืองนะครับ คุณค่ามากผมเจอคุณหมอนี่ หลังสุดก็คือไปเยี่ยมผม ไปเยี่ยมที่ภาคใต้นะครับ ผมไม่เคยเห็นคุณหมอหน้าตาไม่ยิ้มเลยใครเห็นไหมยิ้มอยู่ตลอดเวลา ให้กำเนิดคนที่มีคุณค่าคนที่มีความสุข ที่มีความสุขอยู่ใกล้ๆคุณหมอทำให้เรามีความสุขไปด้วยนะครับเนื่องในโอกาส วันคล้ายวันเกิดที่จะมาถึงในวันที่สามสิบมกราคมเกิดอายุครบยี่สิบปี ครับ ไอ้ที่เหลือฝากธนาคารนั่นแหละ ครับก็ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับความตั้งใจดีของเพื่อนๆเราแล้วก็ของครอบครัว นะครับได้ประทานพรให้คุณหมอสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าคุณหมอได้ช่วยเหลือสังคมมาเยอะ เพื่อที่คุณหมอจะได้อยู่ช่วยสังคมต่อไปนะครับขอให้ความปรารถนาทุกอย่างที่คุณหมอประสบขอให้สมความประสงค์ทุกประการครับขอบคุณครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เฮ้ เฮ้เฮ้รวยรวยเฮ้
นี่ครับ มาก
อ่า
ตั้งตั้งอันนี้ไปตัดเค้กดิ แยกแยกอ่ะขอตัด
อ่า
ขอบคุณอุดมชัยมากนะครับ เอ่อชมรมของเราเนี่ยตั้งมามันที่จริงเนี่ยเป็นก่อตัวมาประมาณตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ปี เก้าห้าศูนย์ ช่วงนั้น เอ่อก็จะเหนียวแน่นเรื่อยๆนะฮะเดือนนี้จะมีการพบปะกันบ้างเดือนอย่างน้อยเดือนละครั้ง การก่อตั้งชมรมเนี่ยโดยมีวิทูลเนี่ยเป็นประธานชมรมแล้วคนที่ประสานงานเพื่อนๆผมจำได้ว่าตอนทั้งปีก่อนที่โรงเรียนประถมวิทยาลัยมีงานชุมนุมศิษย์เก่าของเรามาประมาณหกสิบคนซึ่งมากที่สุดในรุ่นเลยมากที่สุดในโรงเรียนเลยแล้วคนที่ช่วยประสานงานให้พวกเราเนี่ยรวมตัวกันได้และก่อตัวกันอย่างเหนียวแน่นมีมีอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่เลขาผม คนคนนั้น คือน้องเกดนะครับซึ่งดูแลและช่วยเหลือประสานงานเป็นอย่างดีและด้วยความอดทนโอกาสนี้ผมขอเชิญประธานชมรมวิทูลครับ มีน้ำจิตน้ำใจอะไรให้กับคนที่ดูแลนายสักนิด เชิญเกดเชิญ โอเคขอบคุณ อ่ะคุยนิดนึงในฐานะชื่นชมยินดีอะไรก็ว่า
ก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าถ้าชมรมเราไม่มีเกตนี่นะก็อาจจะไม่ปฏิปต่อเพราะว่าเหมือนศูนย์กลางศูนย์กลางก็คือคอยประสานงานแล้วก็นัดแนะให้ทุกคนฉะนั้นชมรมที่อยู่ได้ก็เพราะว่าเพื่อนๆร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็มีอย่างกับพบ กับผมเนี่ยอาจจะมีฐานะที่ดีนิดนึงก็มีช่วยหน่อยและในโอกาสนี้เมื่อกี้ขอกล่าวนิดนึงนะเพื่อนเราเราไม่มีว่ารวยหรือจนอยู่แล้วเรียกคุยกันแต่เมื่อกี้ผมเห็นซื้อทองซื้ออะไรกันก็ถามให้เรียกมานพเห็นอันที่มาดูว่าตั้งเหลือเท่าไหร่บอกว่าผมว่าผมว่าเหลือถึงล้านไหมวะ บอกแสนก็กลัวไม่ถึงแน่ ถ้ามาดูปรากฏว่า ก็เหลือ เหลือหมื่นเจ็ดแล้วผมในใจหมื่นเจ็ดมันจะร่อยหรอไปผมบอกเพราะว่าวันที่ยี่สิบสามวันเกิดโรงเรียนนะเราจะมาแล้วผมบอก ผมก็จะมาร่วมในในในที่เหลือหมื่นเจ็ดให้มันมากหน่อยผมร่วมอีกสามหมื่นแล้วกันและให้ผมด้วยอีกสองหมื่นจะได้เป็นหกหมื่นเจ็ดนะมันจะหมดแล้วก็อีกหน่อยก็หน่อยนะครับอันนี้ก็เอามาให้วันที่ยี่สิบสามในวันเกิดโรงเรียนนะก็เลยก็ก็ดีใจแล้วก็คิดว่าปีห้าเก้านี่ครับ เดือนนี้ชูเกียรตินะเดือนหน้าเป็นครบวันเกิดท้ายเกิดผมผมนี่เกิดเดือนกุมภา แล้วก็กุมภาก็ปีหน้าก็คงจะปีนี้ห้าเก้าก็คงจะได้มาร่วมกันบ่อยขึ้นแล้วผมพบเนี่ย ผมก็จะพยายามดึงเพื่อนจากพิจิตรให้มาร่วมกับเรา แล้วตอนนี้เราเข้าใจเขาเป็นเป็นลูกกตัญญูมากผมกับผมก็เป็นกันมากตั้งนานมาละผมไปเที่ยวพิจิตรไปเจอคุณแม่ผมพบซึ่งแข็งแรงมากแล้วก็ เอ่อลูกๆของที่บ้านผมพบเนี่ย ไม่คุณลงแสงเนี่ยกตัญญูทุกคนปรับปรับเปลี่ยนไปแต่ผมพบเขาเคยปฏิญาณตัวเองคุยกับผมนานว่าเมื่อเขาอายุครบหกสิบเขาจะวางเขาจะแบบปล่อยวางบ้างเขาทำงานหนักมาก็จะมีตอนนี้ปล่อยวางก็คือไม่ได้ไปไหนไปอยู่กับแม่ซึ่งหายากมากในในในวันนี้
กินเบียร์กับแม่เวลากระป๋อง
หากินเบียร์แม่แม่ก็ได้ชนแก้วชนเบียร์กับหลวงพ่ออายุเก้าสิบหกใช้ได้แม่แข็งแรงมากก็ดีใจแล้วก็ หลวงพ่อเองทุกวันนี้คือ ในวันเกิดของหลวงพ่อนะ เดือนเดือนเมษาถ้าจำผิดนะครับเดือนเมษาก็คือทุกคนจะไม่ได้เจอหลวงพ่อเพราะวันเกิดเขาก็จะอยู่กับแม่ ผู้ให้กำเนิดหลวงพ่อเขาบอกวันเกิดต้องไปอยู่กับแม่ดังนั้นวันเกิดหลวงพ่อเนี่ยจะไม่เจอเพื่อนฝูงอาจจะมันก่อนวันเกิดหรือหลังวันเกิดคือวันเกิดจริงๆเขาจะอยู่กับคุณแม่จะกราบคุณแม่อยู่ตรงนั้น ถ้าแบบนี้ผมคิดว่าความกตัญญูอย่างเงี้ยก็ทำให้ได้ดีวันนี้เพราะความกตัญญู ดังนั้นนี่พอดีทุกคนเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วถ้าเป็นเด็กๆจะบอกให้กตัญญูหน่อย <laughs> จะได้ดีในอนาคตนะฮะก็โอเคครับก็ ดีใจเห็นเพื่อนๆมาแบบร่วมกันอย่างนี้รุ่นเราก็เป็นรุ่นที่ขนาดเนี้ย ในแง่ของโรงเรียนพระปฐมก็คงจะเป็นรุ่นเราเนี่ยที่ได้เกาะกลุ่มได้ดีสุดนะแล้วก็หวังว่าจากนี้ไปผมก็จะคิดว่าถ้าไม่ติดอะไรจริงจะมาร่วมตลอดนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนมาร่วมกันก็อย่างที่บอกอะอายุเราก็มากแล้วดังนั้นถ้าเราได้มาร่วมกันแล้วได้ได้มาเนี่ยมันอบอุ่นดีหนึ่งสองก็หมายความว่าเพื่อนผมมีอะไรได้มาคุยกันแล้วก็ถ้าทุกคนมาเจออย่างที่เราคุยกันไว้อะแต่ว่าทุกคนก็สุขภาพแข็งแรงอยู่ถ้าเกิดใครหายไปแสดงว่ามันไม่แข็งแรงแล้วโอเคครับโอเคสวัสดีครับ
โอ้ กองทุนเฮ้ยทุนทุน มีแล้ว ไปที่เวลแล้วก็พอประธานไม่มานั่งกันเหลียวซ้ายทีขวาทีเลย ในซองมันจะได้พอค่าอาหารหรือเปล่า สามสี่เดือนมานี้ในซองมันแม่ แต่จะเจริญรุ่งเรือง หามัน
กันเรียกหามาเมื่อวานแล้วเดี๋ยวมันก็ไปงานพระมังงามด้วยมันไม่ไปอ่ะ
มันจะเสียเวลากูเบื่อมึง
พูด เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเจอกัน
หาเวลาไม่ได้ไปเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูมาวันที่ยี่สิบสามคุยกันวันที่ไป
แล้ว ยิบไปได้กี่คนวะ
ต้องเท่าไหร่ก็ได้ไม่ซีเรียสอยู่แล้วแหละ ไม่ซีเรียส
สูงถ้าสมมติเดี๋ยว
ไป
ไอ้เบี้ยว
เดี๋ยวว่างไปเที่ยวพิจิตรนะ
ได้ รุ่นหนึ่งสองไปมึงจะไปด้วยไง
ไปดิกูไปอยู่แล้ว
นี่มันรุ่นหนึ่งสามแต่มันตก
ไปตกได้ไงตกหนึ่งสามมันอยู่หนึ่งสองได้ไงบ้าง
แล้วมึงเพื่อนเยอะกว่า
นี่ไง นี่ไง
ก็ประสานงานกันเนี่ยได้พวกรุ่นพี่ตกมาเรียนรุ่นเดียวกับกู
อะไรขึ้น
นั่งอยู่นี่เนี่ย
กูอยู่ตั้งวันมามันยังไม่มีอะไรเลย หมอมึงทำเนี่ย โอ้ยรบกวนมึงทำเนี่ย
ร้านเดียวกันที่ผม สั่งมาที่เอาให้ แต่คราวนี้ผมจะขอแค่นั้นแหละบอก บอกแต่ว่าคราวนี้มันมีมีเนี่ยก่อน
เปิดเพลงสุรพลแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวเอาดักหนูเข้าไป
แต่ถ้าของกูเนี่ยสี่เพลงรวดเลย นะ ไหน ถ้ากูนี่สี่เพลงรวดอ่ะ ไอ้บอลไอ้พจน์ไอ้ยศอีพอง ไอ้บางบางใกล้แกว บางไหนแกว
เกตเกตของเลย
ใหญ่
เราเปลี่ยน เอ็กซ์ แอล เลยนะ
แต่ไม่รู้ว่ามาด่าเราพวกเราเปล่า
แล้วทำได้ไง
ไซส์อะไรอ่ะ
ทีนี้
ไซส์อะไรก็ไม่รู้
เอ็กซ์ แอล
พอดีตัวเลยอ่ะ ในแบบในแบบ
ผมกลับก่อนนะทุกคนนะ วันที่สามเจอกันที่เป็นงานที่เป็นงานศพ ที่เป็นงานศพในการเข้าไปงานแล้ว แม่เพื่อน เออ เขาตั้งก่อน ผมไปแล้วมันไม่ไป โอเคครับเดี๋ยวครับ
โชคดีนะคะโชคดีค่ะ
เฮ้ยเอาละ น้องเทพ
สวยนะ สวย พอดีเลย
สวยนะ แบบสวยดี
ใส่พอดีเลย ใครเป็นคนออกแบบ ไป
ก่อน
ได้
ได้ฝากกันด้วย
พอได้พอได้หน่อย เออดีกว่า เออ เอ็กซ์
เนี่ยเครื่องผมเนี่ยจะได้โควต้าไอ้ ส่งไอ้พวกเชื้อเพลิงให้โรงไฟฟ้าที่ปากทางแถวเนี่ย เดี๋ยวจะแบ่งโควต้า จะได้ รายได้ ทั้งส่วนตัวด้วยแล้วก็
ที่เหลืออยู่นี่ก็ กินกับยากแล้ว อืม
ที่ไหน ไปครับ ไปดูหน้าต่างกัน
แน่
ร้องคนเดียวก็ไม่สนุกมีร้องคนเดียว
แน่